ไส้ตันหมูพี่น้อง บู๊ เป็นแซ่บขนาดนั้น <laughs> จ้าสีแล้วครับเนี่ย จิ้มมันเนี่ย เปล่า สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเจอกับโอ้เมืองดำอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พามาหากินเมนูแซ่บๆ นึ่งครับผม นึ่งหมูสามชั้นพี่น้อง อันนี้ไส้ตันครับผม อู้ ไส้ตันหมูพี่น้อง ไส้ตันหมู โอ้ย เป็นแซ่บขนาด มา มาพี่น้องครับผม มีผักกับผักแกล้ม บักแตงครับผม ผักสลัด จัดตกแต่ง โอ้ บ่หลายใหญ่ห่างปานนั้นครับพี่น้อง มาแซ่บๆ กัน โอ้เมืองดำครับนี่ ขอใส่ซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ถิ่มโยนปุ่มลงบาดครับ จิ้มซีฟู้ดครับ ปึ้งหนึ่ง ปะเฮ้ย แซ่บพี่น้อง แซ่บ เล่นสูตรห่อเลยครับ ห่อเนี่ย ห่อใส่ผักแกล้มกับสลัดนี่ครับผม ป้อมเข้าไปพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเลยครับนี่ ป้อมมาสิครับนี่ อู้ จิ้มซีฟู้ดสิครับ หมูครับ หนึ่งหมูแซ่บๆ นะ ขาวๆ พี่น้อง ไส้ตันหมูพี่น้อง บู๊ แซ่บขนาดเลย <laughs> จานสี่แล้วครับเนี่ย จิ้มมันเนี่ย เปล่า สิปุ่มอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ้ง ยังปุ่มเพิ่นว่า แซ่บหลายพี่น้อง กินเป็นสีเลยพี่น้อง โอ้ คักคักคัก ยำหนังกึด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  ดีขนาดเลยพี่น้อง ยำ ต้องซดพี่น้อง บ่ซดบ่ถึงครับ อื้อหือ อีกคำก่อนพี่น้องเอ้ย จัดหม่องนี้เพิ่นกันนะ โอ้โห เมนูไส้ตันพี่น้องเอ้ย ใส่คำใหญ่ตาส่วนแล้ว มา แซ่บกัน โอ้ มื้อน้ำคำนี่ อื้อหือ สุดยอด อื้อหือ โถ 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 คักแต่ว่าคำอยู่ จัดหมูแปะซะกันนะพี่น้องเอ้ย ขึ้นลงเรือไว้ห่อไว้ครับ อื้อหือ น้อง แซ่บหลายครับ อิ่มอ่องป่องเลย โอ้ย เมนูนึ่งหมู ไส้หมู ไส้ตันครับผม โอ้ย เอ้า มื้อนี้ก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจโอเมืองดำครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจะหาแนวกินแซ่บผมมาสู่กินอีกคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่พี่น้อง อื้อหือ แซ่บ